ว้าว เฮกันทั้งตระกูลเลย โน้ตวิเศษน้ำยาดีแพทริเซียท้องลูกอีกคนแล้ว ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ลูกสองแพทริเซียกู๊ดกับสามีโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ด้วยนะคะ ที่ล่าสุดได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าตั้งท้องทายาทคนที่สองแล้ว โดยแพทริเซียได้เผยว่าสุขสันต์วันแม่ค่ะปีที่สองที่ได้เฉลิมฉลองในฐานะแม่ปีนี้พิเศษขึ้นอีก เพราะมีตัวน้อยอีกคนในท้อง เอลิเซียจะได้เป็นพี่สาวแล้วค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ ข่าวดีต้อนรับวันแม่นะคะในปี 2567 ก็ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวรังสีสิงห์พิพัฒน์ด้วยนะคะ ที่แพทริเซียและสามีโน้ตวิเศษจะได้มีลูกคนที่สองแล้วนะคะ ช่างถือว่าเป็นข่าวดีจริงๆเลยค่ะ พร้อมกันนี้โน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ก็ได้โชว์ภาพอัลตราซาวด์ของลูกน้อยในท้องอีกด้วยนะคะ โดยภาพจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ